สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา แนะนำนะครับอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับ แอร์เคลื่อนที่แล้วก็มุ้งแอร์นะครับ ก็คือปัญหาของผมนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นปัญหาของใครหลายๆคนนะครับ ก็คือเวลาที่เราซื้อแอร์เคลื่อนที่ไอ้ซื้อแอร์เคลื่อนที่กับมุ้งแอร์มานะครับ มุ้งแอร์ก็จะมีรูนะครับรูสำหรับใส่มุ้งแอร์มาให้อยู่แล้วนะครับก็คือจะเป็นตรงนี้นะครับ แต่ว่า ปัญหาที่ผมเจอก็คือไอ้รู ที่มุ้งแอร์เขาทำมาให้นะครับมันไม่ตรงกับความต้องการนะครับ ตำแหน่งที่เราจะเอาแอร์เคลื่อนที่ไว้นะครับ อย่างผมเนี่ยก็คือต้องการที่จะเอาแอร์เคลื่อนที่นะครับมาไว้ตรง ตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่อยู่ ปลายเตียงนะครับก็คือจะเป็นตรงนี้ แต่ว่ารูที่เขาทำมาให้นะครับ อยู่บนหัวเตียงนะครับอยู่บน หัวนอนเราอะถ้าเอาแอร์เคลื่อนที่ไว้ตรงนั้นนะครับลมแอร์มันก็จะเป่าใส่หัวเรานะครับทำให้เราไม่สบายได้นะครับ ผมก็เลยต้องการจะมาไว้ตรงนี้นะครับ แต่ทีเนี้ย เดิมทีตรงนี้มันไม่มีรูนะครับ มันไม่มีรู ผมก็เลย ทำอุปกรณ์ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอามาใส่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ผมก็จะเจาะรูเข้าไปนะครับ เนี่ยผมเจาะรูไปเลยนะครับ ทีแรกก็คิดเสียดายอยู่นะครับแต่ว่า พอคิดถึง ผลดีผลเสียของมันแล้วครับมัน มันมีผลดีมากกว่าผลเสียนะครับผมก็เลยต้องเจาะให้เป็นรูอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะเอาแอร์เคลื่อนที่ใส่ตรงนี้พร้อมกับ อุปกรณ์ที่ผมจะแนะนำ ให้ทุกคนได้ดูนะครับ และนี่ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับคือกล่อง อ่าใส่แอร์เคลื่อนที่นะครับ ก็คือ วัสดุที่ใช้นะครับก็เป็นวัสดุที่ หาได้ทั่วๆไปนะครับอย่างอันนี้ผมก็จะใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ก็ตัดให้ได้ตามรูปแอร์นะครับ แล้วก็เอาเอากาวมา มาใส่นะครับแล้วก็ เพิ่มความแข็งแรงด้วยเทปใสอีกนิดหน่อยนะครับแต่จริงๆมันก็ไม่ได้แข็งแรงมากนะครับแต่มันก็พอใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าเนี่ย เนี่ยครับ ข้างในนี้จะเป็นตรงที่เราเอาแอร์เคลื่อนที่ ใส่เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการเอาใส่เข้ามานะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมี เราก็จะปิดไว้นะครับด้านหลังตรงนี้ก็จะปิดไว้นะครับ อันนี้ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นรูปทรง ประมาณนี้นะครับ เป็นรูปตัว ที นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ ทุกๆครั้งที่ผมพูดเกี่ยวกับแอร์เคลื่อนที่นะครับผมก็จะ ผมก็จะเน้นย้ำเลยว่าการแยก คอยร้อนกับคอยเย็นเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญมากครับซึ่งไอ้กล่องเนี้ยมันก็ ทำหน้าที่ของมันได้ดีนะครับก็คือแยก คอยร้อนคอยเย็นออกจากกันนะครับ อย่างตัวด้านบนเนี้ยจะเป็นคอยเย็นนะครับ มันก็จะมีตัว ตรงตูดมันเนี่ยก็จะมีที่ปิดนะครับเนี่ย ปิดกั้น สำหรับ คอยเย็นนะครับ ส่วนด้านล่างนี้เราก็เปิดโล่งๆนะครับ ด้านล่างแล้วก็เปิดโล่งๆเพื่อให้ลมร้อนให้มันดูดลมร้อนเข้าไปตรงนี้นะครับ ทีนี้เราเอามาตั้งคู่กันนะครับก็จะเห็นได้ว่า มันแยกกันได้ชัดเจนนะครับก็คือตรงนี้ เอาไว้ เก็บ หรือว่าคุมคอยเย็นไว้นะครับก็คือส่วนบนของแอร์เคลื่อนที่ตรงนี้ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับตรงนี้ ก็จะเปิดโล่งสำหรับ ให้คอยร้อนนะครับมันดูดลมร้อนเข้าไปตรงนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ สาธิตยกมันมาใส่นะครับว่าจะมีวิธีการใส่ยังไงนะครับ เราก็ใส่ครอบไปอย่างนี้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือตรงนี้จะเป็น ส่วนของคอยร้อนนะครับตรงนี้ก็คือคอยเย็นมันก็จะคุมไว้ แล้วด้านหลังนะครับ ควรจะออกแบบให้ เปิดแล้วก็ปิดได้นะครับ เพื่อที่จะ เวลา เราจะเอาฟิลเตอร์มันมันทำความสะอาดครับก็คือเราก็เปิดออกมาแล้วก็สามารถที่จะถอดตรงนี้เอามาล้างได้เลยนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังมันนะครับ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้ามันก็จะประมาณนี้ ลมเย็นก็จะพุ่งออกมาจากตรงนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับ ไม่ยากนะครับ ทำแป๊บทำ สองสาม ชั่วโมงก็เสร็จนะครับสำหรับตัวนี้ ส่วนวิธีการทำนะครับก็คือเราจะต้องวัด วัดขนาดจากไอตัวแอร์เคลื่อนที่ของเรานี่แหละครับว่า วัดจาก ตรง ตรง ลมเย็น ช่องลมเย็นมันขึ้นมานะครับช่องลมเย็นขึ้นมาให้สูง ให้ตรงนี้มีช่องว่างนะครับประมาณ สิบเซนติเมตรคือ ถึงสิบห้าเซนติเมตรนะครับตรงนี้นะครับ ก็คือ หลักการของมันก็คือมันจะ ดูดเอาลมเย็นเข้ามาทางนี้นะครับดูดเข้ามาทางนี้ นะครับ หากใครที่ ต้องการความแข็งแรงอีกนิดนึงนะครับก็อาจจะใช้เป็นพวกไม้อัดนะครับ ทำขึ้นมานะครับอันนั้นก็จะดูแข็งแรงขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไป เอาตัวเนี้ยเข้าไปใส่ในมุ้งนะครับ ว่าเราจะใส่เข้าไปยังไงนะครับ หลังจากที่เรา ได้ตำแหน่งที่เราจะเอากล่องใส่เข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ตัดมันครับโดยก่อนที่จะตัดเราก็จะมา วัดขนาดมันก่อนนะครับ ผมก็จะเอากล่องเนี่ย เทียบเข้าไปนะครับแล้วก็ ใช้ดินสอขีด ขีดนะครับให้ ขีดให้เป็นเส้นนะครับ ควรจะ ตัดช่วงแรกๆควรจะตัดให้มันเล็กกว่ากล่องนี้นิดนึงนะครับ และถ้ามัน เล็กเกินไปเราก็ค่อยขยายมานะครับหลังจากที่เราวัดเสร็จแล้วนะครับเราก็ ใช้กรรไกรหรือใช้มีดนะครับคัตเตอร์นะครับกรีดเข้าไปนะครับ ไม่ต้องกลัวมันยุ่ยนะครับเพราะว่าเนี่ยผมตัดมามันก็ไม่ยุ่ยนะครับ มันก็ยังคงสภาพอยู่ ทีนี้วิธีการใส่นะครับ เราก็ เอาแอร์เคลื่อนที่ของเรานะเข้าไปใกล้ๆนะครับไป ใกล้ๆนะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ ยก กล่องนะครับขึ้นไปครอบนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆดันมันเข้าไปนะครับ ดันให้ตัวให้ตัวกล่องของเรานะครับเข้าไปอยู่ในมุ้งนะครับ พอมันเข้าไปอยู่ในมุ้งแล้วเราก็จัด จัดให้มัน ให้มันให้มุ้งแอร์เนี่ยคลุมไอ้ตัวกล่องนี้ให้มิดชิดนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาพวกสกอตเทปอะไรมามาพันไว้นะครับ เพื่อที่จะกัน ลมเย็นมันออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น ภายในมุ้งของเรานะครับ ก็ดูสวยงามนะครับไม่ไม่รกหูรกตานะครับเราทำอย่างนี้ ความเย็น เหมือนเดิมนะครับค่าไฟก็ เหมือนเดิมนะครับไม่ได้เพิ่มจากเดิมมากนะครับก็ยังอยู่ที่ประมาณทั้งเดือนก็ไม่เกินห้าร้อยเหมือนเดิมนะครับจากที่ผมเก็บสถิติมานะครับ ส่วนช่องข้างหลังนะครับถ้ามันมีช่องแบบเล็กๆน้อยๆนะครับที่ที่คิดว่า ความเย็นมันจะออกไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้พวกสกอตเทปใสนะครับไปปิดมันไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คิดว่าคงจะ มีประโยชน์กับ ใครหลายๆคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ